ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากรุงเทพมหานครเองเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้ไปแล้วมากกว่าหมื่นครั้ง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5 ปี ข้อมูลนี้มาจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็ได้เปิดเผยสถิติไฟไหม้ย้อนหลังนะครับเอาไว้ตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2564 ว่ากรุงเทพมหานครเกิดเพลิงไหม้ไปแล้ว 12,744 ครั้ง ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากไฟไหม้หญ้า การเผาขยะและไฟฟ้าลัดวงจร จะเห็นได้เลยนะครับว่าเพลิงไหม้ไม่ใช่แค่ปัญหาเล็กๆ ยิ่งถ้าเกิดในพื้นที่ชุมชนแออัด หากดับไม่ได้อย่างทันท่วงที เพลิงก็อาจจะลุกลามสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ทั้งทางทรัพย์สิน หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิต ดังนั้นทุกบ้านควรจะมีอุปกรณ์ดับเพลิงติดไว้ อย่างน้อยบ้านละ 1 ชิ้นก็ยังดี แล้วมันจะมีอุปกรณ์แบบไหนบ้างครับที่น่าซื้อติดบ้านเอาไว้ วันนี้ครับผมจะแนะนำอุปกรณ์ดับเพลิงให้ครับว่ามีอะไรบ้างและมันใช้งานยังไง ไปดูกันที่ชิ้นแรกนะครับเป็นถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง ถังดับเพลิงประเภทนี้ครับจะบรรจุผงเคมีแห้งและอัดก๊าซไนโตรเจน สามารถระงับปฏิกิริยาเคมีของการเกิดเพลิงไหม้ได้ ข้อดีนั่นก็คือเมื่อกดฉีดฝุ่นผงเคมีจะออกมาขัดขวางการลุกไหม้ของเพลิง เหมาะสำหรับใช้ดับเพลิงประเภทไม้ แก๊ส อุปกรณ์ไฟฟ้า และยังเหมาะที่จะใช้ในที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้าน หรือกระทั่งโรงงานอุตสาหกรรม แต่ก็ยังมีข้อเสียนะครับ นั่นก็คือมีน้ำหนักมาก ใช้งานยาก หากคนที่ไม่รู้วิธีก็จะใช้ไม่เป็น บางยี่ห้ออาจมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หากใช้ในพื้นที่ปิดแล้วสูดดม ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ มาดูกันที่แบบที่2ครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ นั่นก็คือแคปซูลดับเพลิง เป็นแคปซูลดับเพลิงที่มีน้ำหนักเบาเท่ากับขวดน้ำเปล่า เด็กหรือผู้ใหญ่หรือว่าคนแก่ก็สามารถใช้ได้โดยง่าย ซึ่งเป็นนวัตกรรมมาจากประเทศญี่ปุ่น การใช้งานนะครับก็ง่ายแสนง่ายเพียงแค่ขว้างแคปซูลให้แตกในจุดที่เกิดเพลิงไหม้ เท่านี้แหละครับของเหลวที่อยู่ภายในแคปซูลก็จะทำให้ไฟที่ลุกไหม้นั้นดับทันที เหมาะสำหรับติดบ้านไว้ใช้ หรือว่ามีติดรถยนต์ หรือไว้ใช้ภายในโรงเรียนก็ได้ ข้อดีนะครับนั่นก็คือมีน้ำหนักเบาไม่เป็นอันตรายต่อทั้งคนสัตว์และสิ่งแวดล้อม เพราะว่าส่วนประกอบหลักนั้นเป็นสารที่มีอยู่ในอาหาร ใช้งานก็ง่าย เก็บได้ที่อุณหภูมิตั้งแต่-10 ถึง 60 องศาเซลเซียส สามารถนำของเหลวที่อยู่ภายในแคปซูลนะครับไปเทผสมได้กับน้ำเปล่า น้ำทะเล หรือกระทั่งน้ำสกปรกเพื่อใช้ดับไฟในปริมาณมากได้ แต่ก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันครับ เนื่องจากว่ามีขนาดเล็กเป็นพลาสติกด้วย เวลาที่ถือเนี่ยก็อาจจะทำให้ลื่นหรือว่าหลุดมือตกแตกก่อนที่จะใช้งานได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ดับเพลิงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่สามารถนำไปติดบ้านไว้หากเกิดเพลิงไหม้ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการป้องกันเพลิงไหม้ไม่ใช่อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ครับ แต่ว่าเป็นสตินะครับในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ หากพบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดก็ทิ้งหรือว่าซ่อมให้ใช้งานได้ปกติก่อนดีกว่า และทุกครั้งก่อนออกจากบ้านก็เช็คอุปกรณ์ต่างๆ เช็คจุดที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้ก่อนเดินทางออกจากบ้านนะครับ เท่านี้ก็ลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดจากเพลิงไหม้ได้แล้วล่ะครับ